สวัสดีครับพบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะว่าด้วยเรื่องรูปสี่เหลี่ยมแบบต่างๆ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังกันนะครับ อยากให้น้องๆช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูทำความรู้จัก รูปสี่เหลี่ยมแบบต่างๆ กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ที่เราควรจะรู้ อันแรกสุดเลยที่ควรรู้เลย สี่เหลี่ยมจัตุรัส มันคือสี่เหลี่ยมที่มีด้านทั้งสี่นะครับ ยาวเท่ากันและมุมทั้งสี่เป็นมุมฉาก และตัวนี้มันก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยก็คือ อันนี้ข้างบนคือความหมายเนาะแต่ข้างล่างนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ รู้ควรจะรู้ไว้ก็คือ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยมันมีด้านขนานกันสองคู่ เส้นทแยงมุมทั้งสองของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยมันจะตัดกันเป็นมุมฉากและแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน เส้นทแยงมุมทั้งสองของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยมันจะมีความยาวเท่ากัน และเส้นทแยงมุมมันเนี่ยจะแบ่งรูปสี่เหลี่ยมเนี้ยออกเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีขนาดเท่ากันสองรูปนะครับ เดี๋ยวมาดู พอรู้จักสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วเราก็มารู้จักสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านตรงข้ามยาวเท่ากันแต่ด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากันนะครับ แต่มุมทั้งสี่ก็ยังคงเป็นมุมฉากอยู่ครับ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยจะมีด้านขนานกันสองคู่ ก็คือด้านที่อยู่ตรงข้ามกันแหละครับที่ขนานกัน เส้นทแยงมุมของมันเนี่ยจะแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะครับ แต่ว่ามันจะตัดกันไม่ใช่มุมฉากนะ เส้นทแยงมุมทั้งสองของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยจะมีความยาวเท่ากัน และเส้นทแยงมุมเนี่ยจะแบ่งรูปสี่เหลี่ยมออกมาเป็น รูปสามเหลี่ยมขนาดเท่ากันสองรูปนะครับ ข้างบนเนี่ยคือความหมาย สีดำมันคือความหมาย แล้วก็ข้างสีน้ำเงินตรงเนี้ย ก็คือ สมบัติที่มันมี ถัดมา มาดูสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านตรงข้ามขนานกันสองคู่ ตามชื่อเลยด้านตรงข้ามมาขนานกันสองคู่นะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องพิจารณาแล้วว่ามัน เรารู้อยู่แล้วว่าด้านมันขนานกันสองคู่แน่นอน แต่ว่าด้านตรงข้ามของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ยจะ มีความยาวเท่ากัน สิ่งที่เราจะได้มานะ เส้นทแยงมุมทั้งสองของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ยมันจะแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็เส้นทแยงมุมเนี่ยมันจะแบ่งรูปสี่เหลี่ยมออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีขนาดเท่ากันสองรูปนะครับ พอรู้จักสี่เหลี่ยมด้านขนานแล้วมันมีพิเศษขึ้นมาหน่อยก็คือสี่เหลี่ยมพื้นเปียกปูนครับ มันก็คือ รูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านทั้งสี่ยาวเท่ากันครับไอตัวเนี้ย แค่ด้านทั้งสี่ยาวเท่ากันนะ แต่ว่ามุม ไม่ใช่มุมฉาก มุมมันก็อาจจะมีแบบมุมทั้งสี่อาจจะไม่ใช่มุมฉากแบบนี้ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยมันจะมีด้านขนานกันสองคู่ เส้นทแยงมุมทั้งสองของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยมันจะตัดกันเป็นมุมฉาก แล้วก็เส้นทแยงมุมของมันเนี่ย จะ แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะครับ และที่พิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือ เส้นทแยงมุมของมันเนี่ยแบ่งรูปสี่เหลี่ยมเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีขนาดเท่ากันสองรูป อันนี้คือ สมบัติของมันเนี่ยจะจำก็ได้ไม่จำก็ได้ แต่ว่าขอแค่รู้ความหมายของมันก่อน แล้วก็ลองวาดมันออกมา เดี๋ยวพวกเนี้ย มันก็ตามขึ้นมาเองครับ ทีนี้มาดูรูปสี่เหลี่ยมคางหมูกันนะครับ สี่เหลี่ยมคางหมูมันก็คือรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านขนานกันเพียงคู่เดียวนะครับ ทำภาพเลย มีขนานกันคู่เดียว สี่เหลี่ยมรูปว่าวมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มี ด้านติดกันยาวเท่ากันสองคู่ และมีมุมตรงข้ามขนาดเท่ากันหนึ่งคู่ ความพิเศษของมันเนี่ยจะอยู่ที่เส้นแทงมุมครับไอตัวเนี้ยเส้นแทงมุมมันนะครับ จะตัดกันเป็นมุมฉากครับ แต่มันจะไม่ได้แบ่งครึ่งกันนะ เอาเป็นว่าให้รู้ว่า เส้นแทงมุมของทั้งสองของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวเนี่ยจะตัดเป็นมุมฉาก และที่จะเจอได้ทั่วๆไปเลยคือสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่า มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ไม่มีด้านใดยาวเท่ากันและขนานกัน ครับ อันนี้คือเบื้องต้นทำความรู้จักเกี่ยวกับรูปสี่เหลี่ยมก่อน เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงเรื่องของการหาพื้นที่ทีหลัง เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ